iPhone X ฝาหลังแตกนะครับผม เดี๋ยวเราจะยิงเลเซอร์เพื่อเปลี่ยนฝาหลังนะ เครื่องยังติดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะปิดเครื่องก่อน โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเอากระจกออกกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนฝาหลัง iPhone X นะครับ งานเรียบเนียนสวยงามเหมือนไม่เคยเปลี่ยนนะครับ สวยมาก ลองดูใกล้ๆเห็นไหมครับ ตรงส่วนของกล้องก็ไม่มีช่องว่างเลยนะครับ ข้อดีของการใช้เลเซอร์นะครับในการยิงฝาหลังออกนะครับ ก็คืองานจะเรียบสวยงาม แล้วก็สำคัญมากดีที่สุดก็คือ เราไม่ต้องแกะเครื่องไม่ต้องแกะอุปกรณ์ใดๆออกเลยนะครับ เครื่องนี้ลูกค้ามาส่งแล้วก็รอรับเครื่องนะครับ ใช้เวลาทำไม่นาน สวยงามเลยนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจจะเปลี่ยนฝาหลังนะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้ทางไลน์ทาง inbox นะครับผม MacUp Studio ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ